สงครามเย็น สงครามที่เกิดขึ้นต่อจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ สงครามเย็นหรือที่หลายๆคนเข้าใจในนามสงครามตัวแทนเป็นสงครามที่ไม่มีการปะทะกันโดยตรง และคือสงครามที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางอุดมการณ์สองอุดมการณ์ คืออุดมการณ์เสรีนิยมที่นำโดยสหรัฐ กับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียตครับ ความจริงคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมีมาก่อนสงครามเย็น เพราะคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในสภาสหภาพโซเวียต เลยทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยกลัว เพราะทำให้เกิดการปฏิวัติรัสเซียที่เคยยิ่งใหญ่มาก่อน และกลัวที่จะเกิดการล้มระบบเก่าเพื่อใช้ระบบคอมมิวนิสต์ครับ โดยเราจะมาพูดถึงทวีปนะครับ ทวีปยุโรปเนี่ยคือทวีปที่ไม่ยอมรับระบบคอมมิวนิสต์อยู่แล้ว โดยที่สหรัฐอเมริกานะครับเป็นมหาอำนาจใหม่ในช่วงเวลานั้น ปัจจัยที่ทำให้สหรัฐอเมริกามีอำนาจขึ้นมา ด้วยการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการค้าอาวุธ ส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภค และให้ให้กู้ยืมเงินในการทำสงคราม เพราะว่าในทวีปอื่นๆเนี่ยหลังจากการทำสงครามเนี่ยเอ่อทำให้บอบช้ำกันหลายประเทศมากเลยครับ สหรัฐก็เลยรู้สึกว่าตัวเองควรขึ้นเป็นผู้นำโลกเสรีได้แล้ว ดังนั้นในฐานะผู้นำโลกเสรีเขาไม่อยากให้ทุกคนหันไปเปลี่ยนแปลงเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ เขาเนี่ยยึดมั่นในเสรีเสรีนิยม ซึ่งจะมาพร้อมกับระบอบทุนนิยม หรือเป็นอุดมการณ์ที่สหรัฐยึดถือนั่นเอง สหรัฐเลยมองว่าระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่เสรีนิยมหรือทุนนิยมเลย เลยรู้สึกไม่โอเค ในขณะที่ฝั่งสหภาพโซเวียตฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยก็รู้สึกว่ารู้ไหมว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร ที่ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองมันเป็นผลพวงมาจากจักรวรรดินิยมทั้งนั้น เป็นมาจากการปกครองเก่าและพวกทุนนิยมที่ต้องการแสวงหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ดังนั้นโซเวียตเนี่ยเลยไม่อยากให้ประเทศต่างๆเนี่ยเป็นทุนนิยม